สารก็เอาไว้กับพื้นก็ได้
มาทำบุญครับมาทำบุญ
มาทางนี้นายน้อยพาไปใหญ่พาปู่มาทางนี้นะครับบัตรยี่สิบบาทอยู่ทางนี้แหละ
งานปิดทอง ฝั่งลูกนิมิต ชื่อเต็มๆของพุทธศาสนาเขาเรียกว่างานผูกพัทธสีมา
เนาะ ตักไข่ปลาเสียงโชคเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากที่พี่น้องไปปิดทองรอบโบสถ์แล้วเหนื่อยก็ไปหากินข้าวกินน้ำโรงทานก็มีนะครับ
ปิดทองฝั่งลูกนิมิต ที่วัดป่า บุญพาศรัทธาธรรม
ไปต้อนรับพี่น้อง
บ้านวัง
นะครับก็มีแกงมีผักมีน้ำพริกอร่อยดีนะครับธรรมชาตินะครับ
ตำบล บ้านวังนะครับ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาใกล้ๆนี่เองนะครับ
กินแต่มันแต่หมูหลายนะครับมันก็จีเป็นไขมันเสียงเขาบอกนะครับ
มาทำบุญกันก่อนสงกรานต์งานเขาก็จะมีวันที่เจ็ดถึงวันที่
ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็วนมาที่ออกมากลับบ้านนะครับ
สิบห้าเมษายน
ก็น่าจะเป็น
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับแวะทางซ้ายปั๊บมาก็เห็นบัตรละยี่สิบบาทอะไรเว้ยนะครับเขาเรียกว่าตักไข่
ต้อนรับสงกรานต์นะครับ ไม่จัดปลายปีท้ายปีเหมือนวัดอื่นเขานะครับ ก็
ไข่ปลานะครับธรรมชาติประเพณีที่อนุรักษ์เอาไว้นะครับเนาะยี่สิบบาทเสี่ยงโชค
เชิญมาทำบุญกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างใน นะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
พี่เอ้ยเนาะทำบุญร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกัน
ยังไง อย่างไร นะครับ
นะครับ ถือว่าทำได้หลายๆทิศทาง
เดี๋ยวก็จะให้ท่านไปชมกันนะครับ
นะครับ
ตรงนี้
แต่ว่าตักไข่ปลานี่ทำบุญได้ทานตายเห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตักไข่ปลานะครับตักไข่ปลา
<laughs> ได้ได้บุญทุกไข่นะครับตักลงไปแล้วจักกี่ได้สำไหน
พาโชคนะครับ ตักที่ได้สำไหนก็ว่ากันไป
จะอธิษฐานเอาหลังจากไปทำบุญกลับมาแล้วนะครับก็ขอเชิญชวน
นี่พูดตามเขานะครับพูดตามเขา